ดีครับ คุณชนะพล รอแป๊บ แป๊บแป๊บ ตอนนี้ยังอยู่หน้าโมแจงเลย รอแป๊บ ดีครับ คุณชนะพล รอ มาเลยจ้า เฮ้ย ให้เกียรติกันเปล่า <laughs> คนดีๆนี่ คนดีๆเว้าสักคำก็ได้เลย เว้าสัก เว้าเลยก็ได้เลย เงียบเกินบอก มาแล้วเด้อ รอบนี้ รอบนี้ลื่นขึ้นเยอะเลย มากันจ้า มากันเลย มัดขอดตู้ มัดขอดตู้มาเลย ไปกันเลย ครับ ได้ยินเสียงเกมเปล่า ได้ยินเสียงเกมเปล่า ฮัลโหลครับ ไม่มีน้ำเลยเหรอ เอาจริง เดี๋ยว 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 อย่าบอกนะว่ามีน้ำแล้ว เอามี เดี๋ยวใครเปิดกล่อง ใครไม่เปิดกล่องวะ แป๊บนะ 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 ใครเปิดกล่อง เปิดทั่วเลยนะ เปิดทั่วเลย รอแป๊บนะ รอแป๊บ ยืนรออะไรอะ ไอ้หนุ่ม ออกไป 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 กูติดเชื้ออีกแล้ว ว้าย ประจำเลย กูโดนอีกแล้ว กูโดนเล่นอีกแล้ว เข็มทิศ เข็มทิศ เข็มทิศกูอยู่ไหน ทางไหน ไปทางไหน ตรงนั้น ยังไม่เจอ เดี๋ยว เดี๋ยว หยุด หยุด กระตุกเกินเปล่า มาดิ อึดจังวะ เฮ้ย เฮ้ย มันอึดจังวะ เจออะไรวะเนี่ย ตกใจ ยิ่งตกใจ อะไร เดี๋ยวปรับเท่าไหร่แล้วก็ปรับ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมมันน้อยจัง ทำไม frame rate มันร่วงเยอะ เดี๋ยว frame rate มันร่วงรัวเลย ร่วงรัวเลย แม่งไม่มีควายอะไรเลย อยู่บ้านด้วย ไม่ถึง มาตรงนี้หน่อยดีว่า เดี๋ยว ซอมบี้มึงทำอะไร มึงเปิดกล่องด้วย เปิดกล่องเป็นซะด้วย ภาษารัสเซีย เดี๋ยวจะแปลให้ฟังนะ มันก็คือ เดี๋ยวแป๊บ จะเรียกยังไง มันก็คือวันที่ 4 เดือน 7 น่ะ นั่นแหละ เดือน 7 กูไม่รู้ ลืมละ ลืมละ กูไม่รู้ว่าที่ไทยเขาพูดอะไรอะ แต่เดือน 7 นะ แต่วันที่ 4 เดือน 7 มีอะไรตกมาจากบนฟ้า แล้วพวกคนที่โดนสิ่งที่ตกลงมาจากฟ้านั้น เขาได้ติดเชื้อแล้วก็ร้องกรีดร้องออกมา แค่นี้แหละ มึงค้นอะไรเยอะจังวะซอมบี้ แม่ผมมา ผมเพิ่งสังเกต อย่าบอกนะแม่มาแล้วแม่ไม่อยู่นะ ฮัลโหล ถ้าอยู่ตอบด้วยนะ ถ้าไม่อยู่ก็โอเค กูรู้แหละ ถ้าไม่อยู่ก็พอรู้แหละว่าไปทำอะไร ถ้าไม่อยู่อะ ไหนอาหาร อาหารเน่า อาหารที่เน่าเนี่ย มันเน่าโคตรเยอะเลย ไป เข้าไป เข้าไปอยู่ด้วยกัน โอ้ ไอ้เหี้ยนี่เป็นกอง เดี๋ยวทำไมรู้สึกของมันจะเต็มๆวะ เราเชื่อกันหนาวเข้าไป เชื่อกันหนาว นั่นไง ไม่ตอบใช่ด้วย มีคนชวนรับผมไม่ตอบใช่ด้วย ชัดเจนเลย ตายแน่ๆแหละ แม่มา ไม่ตอบก็เรียบร้อย เหี้ย น่าจะไม่รอดแล้วล่ะ ดูทรง เว้ย ชุดกันหนาวเยอะจังวะ เฮ้ย ชุดกันหนาวเยอะจัง แต่ไม่มีรองเท้า อะไรวะ ไม่มีน้ำแล้ว จำใจอะ เดินไปตรงนั้น เดี๋ยว อย่าบอกนะ เกมแครช เย้ เกมแครช อย่า อย่าเชียว อย่า อย่าแครช โอ้ เรียบร้อย ไปแล้ว ไปแล้ว เกมแครช ຮຽບຮ້ອຍ เกมแครช โอ้ <laughs> เหี้ย เกมแครชอีกแล้ว โอ้โห กูต้องไปเพิ่มแรมแล้ว อย่างนี้อะ เกมกูแครชแล้ว เกมกูแครช มันตกยัง อ่ะ อยากรู้เปล่า ลงไปกี่มอดนะ เอ้ย อยากຮູ້ບໍ່ ຢາກຮູ້ບໍ່ ຢາກຮູ້ບໍ່ ລົງໄປกี่มอด ບໍ່ 392 มอด เชดเดอร์อีกหนึ่ง ບໍ່ ເຊດເດີ ແຕ່ເຊດເດີໃສ່ເຂົ້າໄປນຳ. ຕ້ອງໄປເພີ່ມແຣມລະ ຄອມຈັ່ງຊີ້. ບໍ່ເປັນຫຍັງ ດຽວກັບຈາກເກົາຫຼີກ່ອນ ກັບຈາກເກົາຫຼີກ່ອນ ດຽວໄປເພີ່ມແຣມ. ບໍ່ ມັນເປັນມອດແພັກ ມັນເປັນມອດແພັກມາເລີຍ. ຖ້າບໍ່ລົງຫຼາຍ ດຽວມັນບໍ່ໄດ້ ມັນບໍ່ໄດ້. ผมขอตัวไปนอนก่อนนะครับ โอเคครับ ฝันดี โอเคครับ ฝันดีครับ ฝันดีครับ แบน เตือน เตือนหรือแบนล่ะ RL คราฟเหรอ โอ้ อันนั้นมันกี่มอดวะ ว่าจักมอดวะ จักมอดวะ มอด มันเປັนมอดแพ็ก RL คราฟ RL คราฟ บ่ มันຫຼິ້ນ มันเบื่อแล้วนะ มันแบบ ໃນຈາວາມັນເບື່ອແລ້ວ RL คราฟ ໃນຈາວານີ້ ມັນຈະໄປຄັກຢູ່ເບດລັອກເອົາ ເບດລັອກມາໃໝ່ເດ້.
เบดล็อก เบดล็อกมันหาก็มาดิ ດຽວ ຢ່າບອກເລີຍ. ເອີຍ ໂອ້ ສຽງດົນຕີມາແຕ່ໄກເລີຍ ສຽງອາບັງ. ໂອ້ ໂຊກດີເນາະ ໂຊກດີເນາະ ບໍ່ໄດ້ເປີດອັນນັ້ນນະ ບໍ່ໄດ້ເປີດແບບສຽງດີດໃຫ້ເຂົາໄລ່ນະ ຖ້າເຂົ້ານີ້ລິຂະສິດເຂົ້າແน่ນອນນະ ຈັ່ງນັ້ນ. ເຮີ້ຍ ດຽວ ເພງມັນບໍ່ໄດ້ລິຂະສິດບໍ? ເອີ ບໍ່ໄດ້ນີ້ ບໍ່ໄດ້ລິຂະສິດ. ເອີ ບໍ່ ລິຂະສິດນະ ໃນຢູທູບນະ ມັນຈະກຳນົດຄື 10 ວິ ຫຼື 15 ວິ ຕາມກົດຂອງຢູທູບ ແຕ່ບາງເພງນະ ມຶງແຮງ ໄອ້ເหี้ຍ แค่แป๊บเดียวก็ไปแล้ว ຖ້າຕິດເຫຼືອງ ຕອນນີ້ຍັງເປີດບັນຊີທະນາຄານບໍ່ໄດ້ ບໍ່ມີຄຳວ່າຕິດເຫຼືອງ ແຕ່ຈະມີຄຳວ່າປິດການມອງເຫັນ <laughs> ນັ້ນແຫຼະຈະເກີດຂຶ້ນ ສິ່ງນັ້ນຈະເກີດຂຶ້ນ. ສະກິນ ເອີ ເຊື່ອບໍ່ ໄອ້ຄວາມແລັກມັນຈະກ່ຽວກັບສະກິນ Minecraft ນຳເດ້. ດຽວ ດຽວ ຣີໄລ ດຽວ ດຽວ ຣີໄລ ດຽວຣີໄລອີກຮອບເດີ ດຽວຣີໄລອີກຮອບ ຣີໄລກ່ອນ ຣີໄລກ່ອນ ປິດ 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 ດຽວກັບມາ ຄອມຕາຍແລ້ວ ໜ້າດຳແລ້ວ ໜ້າດຳລັວໆເລີຍ ບໍ່ກັບມາເລີຍ ດຽວມາ ດຽວມາ.